สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรียนการตลาดออนไลน์ ก็มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับว่า การตลาดเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มันถึงเกิดการตลาดขึ้นนะครับ อ่า ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยนะ ก็คือมันเป็นเรื่องของการตลาดแบบยุค สี่ พี นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวแรกเลยก็คือปัจจัยที่ให้เกิดการตลาดได้เนี่ย มันก็คือ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ หรือว่าสินค้านั่นเอง ถูกไหมสินค้าที่เราพูดเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าเป็นก้อนนะ นะเออมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอะไรมือถือนาฬิกา หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ยุคเดี๋ยวนี้มันสินค้ามันหลากหลายขึ้น มันอาจจะเป็นการบริการก็ได้ อย่างเช่น การขนส่ง รถอะไรอย่างเงี้ยนะอืม เช่น รถไฟฟ้า รถแท็กซี่อย่างเงี้ย เวลาเราใช้บริการเนี่ย เห็นไหมเราไม่ได้เอาอะไรลงมานะ แค่เขาพาเราไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แล้วเราก็ลงมา ก็ถือว่าเป็นสินค้าแล้ว ถูกไหมครับ นอกจากนี้เดี๋ยวนี้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ย เช่นที่ดินบ้านอะไรเงี้ย มันก็เป็นสินค้านะ แต่ว่า มันมีสินค้าใหม่ที่เรียกว่า สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยอ่าก็มีนะเดี๋ยวนี้บิตคอยน์อย่างเงี้ยถูกป่ะอ่ารูปแบบมันก็หลากหลายขึ้นนะครับอ่าเมื่อมีสินค้าแล้วเนี่ยนะ มันก็ต้องมีการขายกันถูกไหม มาการขายหรือการแลกเปลี่ยนอ่าอันนี้ก็เรียกว่า price นะอ่า เป็นองค์ประกอบที่สองแล้วที่ทำให้เกิดการตลาดนะมีสินค้าแล้วก็ต้องมีการขายกันถูกไหมมีการแลกเปลี่ยนกัน ตัวที่จะแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันก็คือเงินด้วย เออแต่มันก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องเป็นแบบว่าเงินกระดาษเหมือนที่เรารู้จักนะ มันอาจจะเป็นเงินเอ่อเงินตัวเลขละเงินดิจิตอลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มาพูดกันถึงดิจิตอลแล้วเห็นไหมเออเป็นบิตคอยอย่างเงี้ยถูกไหมเออก็ได้นะถูกไหมอ่า นะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็เลยกลายเป็นรูปแบบมันเปลี่ยนไป มันทำให้เรามองไม่เห็นทำให้จับต้องไม่ได้มากขึ้นเลย นะอ่า ส่วนอันที่ต่อมาก็คือ ลักษณะของ เอ่อช่องทางการจำหน่ายไง ช่องทางการจำหน่าย ช่องทางการจำหน่ายนี่ก็หมายความว่า สินค้าเราจำหน่ายทางไหนอ่ะเช่นทางตลาดเมื่อก่อนนี่ก็คือเป็นการตลาด ต้องมีหน้าร้านถูกไหมอ่าแต่ต่อมาเนี่ยก็ไม่ต้องมีละหน้าร้านไม่ต้องมี นะอืมก็คือเป็นการสั่งซื้อกันทางออนไลน์ ทาง Facebook ถูกไหม เอ่ออาลีบาบา Shopee Lazada อะไรแบบเนี้ยเนี่ยอ่าเป็นอีคอมเมิร์ซไปแล้ว นะซึ่งก็ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีอะไร แล้วก็สามารถที่จะเอาสินค้ามาวางแบบลักษณะเหมือนแบบ เอ่อจากที่นึงไปวางเป็น dropship อย่างเงี้ยนะโดยที่เราเป็นแค่ตัวกลางเงี้ยเอ่อรูปแบบมันก็ เปลี่ยนไปนะการตลาดเนี่ยถูกไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือข้อที่สี่เป็นการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยเพื่อให้เกิดสนใจหรือการรับรู้เนี่ยเรียกว่าเป็นการโปรโมท คือทำให้เกิดการรับรู้ขึ้นน่ะถูกไหม เมื่อมีสินค้าแล้ว มีราคามีการแลกเปลี่ยนกันมีช่องทางการจำหน่าย มันก็ต้องมีการสื่อถูกไหม สื่อกันเพื่อให้เขารับรู้ว่าอ่าเรามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะมีสิ่งนี้นะสิ่งที่น่าสนใจนะเมื่อเขาเกิดการสนใจเนี่ยมันก็จึงจะเกิดการสั่งซื้อกันขึ้นถูกไหม อืมแล้วรูปแบบของการทำ สื่ออย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังใช้แบบสิ่งพิมพ์หรือไม่ก็ทีวี วิทยุถูกไหมเดี๋ยวนี้ก็เป็นออนไลน์กันแล้วนะ เออเป็นออนไลน์ซึ่งออฟไลน์แบบนี้มันก็ใช้น้อยลงนะเป็นโซเชียลเป็นอะไรเนี่ยในการมาช่วยการตลาดเป็นอีคอมเมิร์ซ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบกันไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือสรุปทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆเลยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ต้องแบบชัดเจนไงเวลาเราจะทำการตลาดเราต้องรู้นะ ว่าเรากำลังขายอะไร เออถ้าเราถ้าเรามองสินค้าของเราไม่ออกนะเรามองไม่เห็นว่าเราขายอะไรเนี่ยเราจะขายได้ไหมลองคิดดูดิ คนขายยังไม่รู้เลยว่าขายอะไรเนี่ย มันจะขายได้ไหม แล้วคนซื้อจะรู้ไหมว่าเขาซื้ออะไร อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องชัดเจนนะว่าสิ่งที่เราขายมันขายอะไร เช่นเราขายสินทรัพย์ที่เป็นบิตคอยน์อย่างเงี้ยหรือสินทรัพย์ที่เป็นดิจิตอลเนี่ยเออมันไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถแล้วนะแต่มันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้เรื่องเหล่านี้ไง อ่าเมื่อมีความรู้เราถึงจะเอาความรู้เหล่านี้ไป สื่อสารไปทำให้เขารับรู้ไปอธิบายให้เขาเข้าใจได้ถูกไหมอ่าแล้ว การแลกเปลี่ยนจะใช้เงินแบบไหน เงินดิจิตอลหรือว่าจะใช้เงินแบบว่าเป็นเงินกระดาษถูกไหมซึ่งเดี๋ยวนี้เงินกระดาษก็น้อยลงแล้วเพราะว่าการใช้เงินที่เป็นดิจิตอลมันทั่วโลกไง มันสามารถวิ่งได้ทั่วโลกแล้วมันสามารถ จ่ายกันได้ภายในชั่วลัดนิ้วมือเท่านั้นเองแป๊บเดียวนะการสื่อสารที่เร็วขึ้นแหละรวดเร็วขึ้นการตลาดมันก็เร็วขึ้นไงอ่าเมื่อเร็วขึ้นเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตของตลาดมันก็ มากขึ้นตลาดมันขยายตัวเร็วขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจแบบยุคเก่าๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราต้องเข้าใจด้วยนะว่าเราอยู่ตรงไหนของตลาด นะอ่ารวมทั้งช่องทางการจำหน่าย ว่าเราจะจำหน่ายทางไหน เดี๋ยวนี้มันก็เป็นออนไลน์กันหมดแล้ว ทาง Facebook ทาง อีคอมเมิร์ซ ทาง Lazada ทาง Shopee ทางนี้อย่างเงี้ย ถูกไหมคนซื้อสินค้าเราอ่ะเขาก็สะดวกไงอ่า ง่ายนิดเดียวเข้าไปใน Shopee อ่า search เลยหาเลยอ่าพอเจอปุ๊บก็สั่งสั่งของนี่ก็ไม่จำเป็นนะเราสั่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเห็นไหม ขณะเรานอนเขาก็ยังสั่งได้ เออแล้วมันก็ทำออเดอร์เลยกันเองนะมันเป็นระบบ เอ ไอ ไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ นะรวมทั้งการโปรโมทการสื่อสารต่างๆรับรู้เรามีความสามารถที่จะสื่อยังไงให้เขาเข้าใจให้เขารับรู้สิ่งนี้ได้ นะซึ่ง มันก็จะต้องมีเครื่องมือในการช่วยเราไง ในการทำ เช่นพวกการทำวิดีโอการทำสื่อนะเอ่อจะทำยังไง ให้เขาเนี่ยเกิดความสนใจ เอ่อปัญหาของเขาคืออะไรเราจะแก้ปัญหาเขาได้ยังไงสินค้าของเรามันตอบโจทย์เขายังไง เนี่ย ทำไมเขาต้องใช้สินค้านี้ นี่มันเป็นการล้วนแต่เป็นการที่ว่าวิเคราะห์แล้วก็ทำเข้าถึงลูกค้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเลยนะ การทำการตลาดแบบแมสเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้มันต้องแบบว่าเป็นเป้าหมายเลยก็คือเหมือนกับเราเล็งนกไปเลยนะแล้วก็โดนนกตัวนั้นเลยนะ หมายความว่าเป็นคนต่อคนเลยเพราะว่ามันจะมีข้อมูลทั้งหมดแล้วที่เรากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรเข้าไปเนี่ยนะมันเป็นข้อมูลทั้งนั้นอ่ะ อืมเพราะฉะนั้น อย่างอย่างยกตัวอย่างราคาบางอย่างเนี่ยสินค้ามันก็ไม่จำเป็นนะบางทีเนี่ยอย่างเช่น ไลน์อย่างนี้ Facebook นี้เขาให้เราใช้ฟรีใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ได้ฟรีนะ ถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่า เราอ่ะเป็นคนกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็โพสต์นะ อันนั้นน่ะคือข้อมูลไงที่เราใส่เข้าไปให้เขาอ่ะ จริงไหม แต่เราได้ใช้บริการไง แต่สิ่งที่ Facebook ได้ก็คือได้ข้อมูลจากเราไปแล้ว แล้ว Facebook ก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ย ไปขายให้คนอื่นเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ซึ่งมันมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย นะเราได้ใช้บริการขณะเดียวกัน Facebook เขาก็ได้ข้อมูลจากเราไป นะเออนั่นเพราะฉะนั้น การทำการตลาดเนี่ยหลักองค์ประกอบสี่อย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจ แล้วก็มองให้ เห็นภาพชัดเจนนะแล้วเราจะได้กำหนดหน้าที่และบทบาทของเราได้ถูกต้อง เพราะถ้าเรากำหนดบทบาทและหน้าที่เราผิดเนี่ยนะ มันไม่มีทางเลยที่เราจะ เอ่อทำการตลาดได้สำเร็จเลยนะ อืมเพราะการตลาดมันแข่งขันกันมากนะยิ่งยุคนี้ เออเพราะฉะนั้นผมจึงให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจเบื้องต้นของการตลาดตรงนี้ก่อน นะแล้วก็พยายามศึกษาพยายามเรียนรู้และทำความเข้าใจผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีนะ นะ แล้วก็เราก็ซื้อขายกันยังไง นะเรามีช่องทางไหนบ้างในการจำหน่าย เออแล้วเราจะสื่อหรือว่าเราจะ เอ่อให้เขารู้ได้ยังไง นะโดยเฉพาะถ้าเราไม่รู้ผลิตภัณฑ์เราจะเอาสื่ออะไรไปอ่ะสื่อไปสื่อผิดด้วย จริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ไง แล้วเราต้องรู้ว่าช่องทางไหนเออเราก็ต้องอธิบายได้บอกได้ความสะดวกความรวดเร็วเราแก้ปัญหาให้เขาได้นะ เมื่อเราแก้ปัญหาให้เขาได้ทุกอย่างมันก็ มันก็ถึงจะมีการ จบการขายปิดการขายให้เราได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับการตลาดออนไลน์นะครับอ่าเรียนการตลาดออนไลน์ค่อยๆเรียนวันละเล็กวันละน้อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ